สวัสดีค่ะ วันนี้แมมจะมารีวิววิดีโอ นี่เลย เจ้า Nose Secret นะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมจมูกโดยไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ สำหรับวันนี้แมมจะมารีวิวเป็นไซส์ S นะคะ ทำไมถึงมารีวิวไซส์ S ก็เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างจะมีปัญหา เพราะว่าใส่จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะคะ นี่เลย จะค่อนข้างใส่ลำบาก เพราะว่ามันจะค่อนข้างใหญ่กว่าไซส์ XS นะคะ XS จะพอดีนะคะ แต่ S เขาส่วนมากเขาแนะนำเป็นผู้ชายมากกว่า หรือคนที่ผู้หญิงคนที่มีจมูกปีกจมูกใหญ่นะคะ ก็แนะนำให้ใส่ได้นะคะ ค่ะสำหรับ เจ้าตัวโน้ตเนี่ยใส่กับคนที่เสริมจมูกได้ไหม ใส่ได้แต่ต้องมีอายุ 6-10 เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าให้แผลค่อนข้าง ดีก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ห้ามใส่นอน ใส่อาบน้ำ ใส่วิ่ง หรือใส่ทำอะไรลุยๆ แล้วก็เป็นหวัดเนี่ยห้ามใส่เลย เพราะว่า มันจะอันตรายเนาะ ป้องกันไว้ก่อน แล้วก็หลีกเลี่ยงเอานะคะ ก็วิธีการดูแลรักษาก็เหมือนเดิม เช็ดทำความสะอาดก่อนจะใส่ แล้วก็เวลาถอดออกเนี่ยก็คือทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เพราะว่า มันจะได้แบบ ไม่เป็นภัยแก่ตัวเราเองเนาะค่ะ สำหรับXS แล้วก็ S เนี่ยมันต่างกันยังไง มันก็ต่างนะคะ เพราะว่า S จะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะสามารถดึงคนที่ปีกจมูกใหญ่เนี่ยขึ้นให้ไม่มีปีกจมูกได้ เหมือนจะตัดปีกจมูกอะค่ะ แต่สำหรับ XS จะเพิ่มหยดน้ำ เพิ่มปลายจมูกนะคะ จะค่อนข้างธรรมชาติมาก แต่มันชอบ XS มากกว่า เพราะว่ามันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากนะคะ สำหรับ วันนี้เรามาดูวิธีการใส่เลย เราไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาใส่ทำไมมันบิดมันเบี้ยวแบบนี้ มันจะสวยได้ก็เพราะเราจัดทรงนี่เลย แหนบนะคะ เอาไว้จัดทรงก็คือแหนบของเรานั่นแหละ เอาไว้จัดทรงเลย เขาแถมตัวนี้มามันก็ไม่ใช้หรอก เพราะว่ามัน เวลาดึงออกมาแล้วมันเด้งอะ มันไม่ค่อยชอบเนาะ ใช้แหนบดีกว่า จับถนัดมือดีนะคะ ก็ใส่แบบนี้เลยนะ จับตรงนี้แล้วก็ เอาตรงปลายอะค่ะ เอาไว้ ตรงปลายตรงนี้นะ สอดเข้าไปตรงปลายจมูกเรา แล้วก็ ไอ้ตรงท้ายเนี่ย ก็สอดเข้าไปเลยนะคะ นี่เลย เราไม่ต้องห่วงนะคะว่ารูปมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยจัดทรง ข้างนี้ก็เหมือนกัน สอดเข้าไปตรงนี้ดันมาก่อน แล้วก็ เอาตรงท้ายเข้าไปเลย แมมก็เป็นหวัดนะเนี่ย ก็มารีวิวให้ดู พอได้แบบนี้แล้วก็แหนบนะคะ จัดทรงเลย แมมอาจจะต้องดูกระจกทางนี้เพราะว่าติดกับกล้องทางนี้นะคะ ถ้าอยากจะให้ดันออกมาแล้วก็ดึงออกมาเลยตรงปลายนะ อยากจะให้ทรงเป็นยังไงเราจัดทรงเองเลย นี่ อุ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย ก็คือเสียงโดนซิลิโคนหรือ เนี่ยต้องระวังนะ มันแหลมมาก บอกตัวเอง บอกคนที่ใช้แหนบจัดทรงด้วยนะคะ ให้ระวัง ไม่ว่าคุณจะเทพขนาดไหนมันก็พลาดกันได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะแหม่มไม่เห็น เห็นไหมคะ ไอ้ตรงนี้มันจะค่อนข้างแบบโอเคหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นไซส์ S อะ มันจะค่อนข้างแบบโด่งพอสมควรเลยล่ะ แต่สำหรับคนที่แบบ จมูกเล็ก ถ้าไปใส่ไซส์ S มันไม่แนะนำเลย เพราะว่าจะเจ็บมาก เพราะว่าจมูกเรามันเนื้อน้อยอยู่แล้ว แล้วถ้าไปใส่อะไรที่มันแบบ ใหญ่แล้วดึงเนี่ย มันจะค่อนข้างเจ็บนะคะ แนะนำให้เป็น XS นะคะ จะธรรมชาติมาก แล้วก็จะเพิ่มปลายจมูกนี่จะสวยมากเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่แบบพอจะมี เนื้อจมูกนิดๆ ก็แนะนำให้ใส่เป็นไซส์ S ได้นะคะ แต่ตอนแรกๆนี่ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะค่อนข้างใส่ยากลำบากนิดนึง แต่ไม่ต้องท้อนะ ใส่ได้ทุกคนค่ะ แต่ก็ต้อง พยายามหน่อย ค่อยๆใส่นะคะ อย่าใจร้อน เราก็ต้องจับดูด้วยเวลาเราจะออกไปไหนเนี่ย เพราะว่ามันจะค่อนข้างเผชิญกับอะไรหลายอย่างเนาะ เช็คด้วยเวลาเราใส่นะคะ โอเค วิธีการใส่ก็ไม่ยากเลยนะ ที่เลือก S นี่ก็คือมันลูกค้าบอกว่า รีวิวด่วนเลยแม่ค้าก็คือแบบมีปัญหามาก แบบใส่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่มันก็ชอบ XS มากกว่า S มันดูเว่อร์ๆยังไงไม่รู้เนาะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจ ก็สอบถามมาได้นะคะ คนที่สนใจ คนที่ยังงบน้อย ที่ยังแบบ ยังไม่ได้แบบอยากจะไปทำจมูก อยากจะลองทำแบบ ใส่เจ้าตัวโน้ตดูก่อนอะไรเงี้ย ว่าจะออกมาจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ นะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ แมมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของแมมไว้ใต้ของYouTube แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ดูผ่าน YouTube เอ้ย Facebook นะ ก็สามารถทักแมมได้ทางแชทหรือว่าโทร เพราะว่าจะทิ้งไว้กับสินค้าตัวอื่นๆอยู่นะคะ ก็ทักสอบถามกันได้ อาจจะเป็นประโยชน์แก่คนที่กำลังจะสั่งซื้อหรือซื้อไปแล้วที่ยังใส่ได้ค่อนข้างจะลำบากอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมแมมถึงใส่แบบดูเข้าไปง่ายจัง แมมค่อนข้างใส่บ่อยนะคะ ใส่บ่อยก็คือจะค่อนข้างชินแล้วนะคะ ก็สินค้าทุกอย่างที่แมมลงขายนี่ก็คือ แมมจะทดลองใช้เองก่อน ถ้าดีโอเคแมมค่อยจะลงขายนะคะ เพื่อลูกค้ามีความสุขและแม่ค้าก็มีความสุขนะคะ ก็สำหรับใครสนใจก็สอบถามมาได้เนาะสำหรับคลิป รีวิวสบู่หรือสินค้าตัวอื่นที่แมมลงขายก็มีเหมือนกัน แต่แมมขอดูรายละเอียดนิดนึงก่อนที่จะโพสต์ลงนะคะ สินค้าทุกตัวขอย้ำแม่ค้าลองเองทุกอย่าง เพื่อที่จะมานำมาขายก็คือจะทดลองก่อน ถ้าไม่ดีจริง แล้วก็จะไม่บอกต่อ แล้วก็จะไม่โพสต์ลงขายแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าก็คงจะเป็นประโยชน์นะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูอีกที นะคะ นี่ก็พอสมควรนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบโด่ง หรือ โด่งมากโด่งน้อยนะคะ มีทุกไซส์ XS S M L นะคะ สั่งได้ โอเคนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ